เป็นการ preview หน่อยละกัน บางคนถามมา แล้วก็ผมก็อยากรู้ส่วนตัวอยากให้เทียบนะ ระหว่างคามาลากับทรัมป์ก็ได้ว่าเสน่ห์ของเขาแต่ละคนเนี่ย ในมุมมองของคุณปลื้มนะทรัมป์ก่อนก็ได้ครับ
ครับครับ
เป็นยังไงมองเข้ามา
คืออย่างนี้
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮะ
คุณสามารถบอกได้ไหมว่าคุณเชียร์ใครหรือไม่ได้
ไม่ผมเวลาผมเชียร์การเมืองอ่ะ
อืม
ผมเชียร์ ผมต้องยอมรับนะ ผมเชียร์เอามันเหมือนดูมวยปล้ำผมเชียร์
อืมอืม
character ซึ่งมีสีสัน
ครับ
แล้วผมบอกได้ว่า ผมไม่ได้ชอบนโยบายของคนที่ผมเชียร์
อืม
ผมเชียร์เพราะว่าผมเป็นนักสร้างเนื้อหาใน YouTube
ครับ
เพราะว่าผมเล่าข่าว
อืม
เพราะฉะนั้นในเชิงการสร้างคอนเทนต์เนี่ย สำหรับผมเนี่ยทรัมป์เนี่ยตอบโจทย์
อืม
เพราะว่าเขาหาเสียงอย่างมีบุคลิกภาพที่สร้างความเกลียดชัง
ครับ
และสร้างความรักและเอ็นดูในแบบที่มีคนทั้งรักทั้งเกลียด
อืม
controversial figure แบบนี้ มันเปรียบเสมือนเอริกแคนโทนาสมัยที่เล่นให้กับแมนยู
โอ้
มันเปรียบเสมือนวินส์แมกแมนของ World Wrestling Entertainment
ครับ
คนซึ่งมีคนรักและเกลียดเนี่ย มันเป็น character ที่น่าสนุกในการติดตาม เพราะคำว่าเชียร์ของผมอ่ะผมเชียร์ในมุมที่สนุกสนานสำหรับสื่อ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดผมสวมหมวกพลเมืองชาวสหรัฐ
อา
ชาวฮิสแปนิก
ครับ
ที่กำลังจะถูกรวบตัวส่งกลับ
อืม
อย่างไร้หลักการด้านมนุษยธรรมเนี่ย ผมไปทำงานในสหรัฐ ผมอาจจะอพยพจากเม็กซิโก จากเอลซัลวาดอร์ จากฮอนดูรัสกัวเตมาลาเข้าไปเนี่ย ผมทำงานอยู่ในไร่นาทำฟาร์มอยู่อะ
อืม
หางานทำอยู่อะหาเช้ากินค่ำอะ เจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน Custom Immigration Enforcement มาจับกลุ่มตัวผมส่งขึ้นรถบัสกลับ
อืม
ผมก็มองว่าทรัมป์เนี่ยมีนโยบายที่เหี้ยมโหดกว่าผม เพราะฉะนั้น ในมุมนั้นผมไม่ได้เชียร์
ครับ
ผมไม่ได้ชื่นชมนโยบายที่ทรัมป์เพราะว่า
เข้าใจ
operation ที่เขาจะทำเนี่ยมันเป็น operation ซึ่งในที่สุดเนี่ยก็จะมีการเลือกปฏิบัติในเชิงสีผิว
ครับ
เลือกปฏิบัติในเชิงชาติพันธุ์ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะส่งคนกลับเนี่ย เยอะกว่าสมัยดไวท์ไอเซนฮาวเวอร์อีก เพราะฉะนั้นเขาอาจจะส่งชาวฮิสแปนิกเนี่ยที่มีเอกสารในการอยู่ในสหรัฐไม่ครบเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะส่งกลับเป็นล้านคน แล้วมันจะวุ่นวายแล้วมันจะดูแย่แล้วมันจะอำมหิตมันจะอำมหิตเพราะว่าจริงแล้วคนต่างๆเขาก็อพยพไปย้ายถิ่นฐานเข้าไปหางานทำเหมือนกับเวลาคนพม่ามาหางานทำในไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นในมุมนั้นผมไม่ได้เชียร์เลย
อา
ผมคิดว่านโยบายเขาแย่
งั้นผมขอช่วยเปรียบเทียบหน่อยเริ่มจากทรัมป์ก่อน
เอาง่ายๆ
ในสายตา
แต่ผมคิดว่าถ้าจะเปรียบเทียบจริงๆนะเอาแบบตามเนื้อผ้าคือทรัมป์เขา embrace หรือโอบรับด้านมืดของตนเอง
อือฮึ
ก็คือว่าเมื่อเขามองว่าชาวฮิสแปนิกซึ่งเป็น immigrant ซึ่งเพิ่งย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในสหรัฐเนี่ย
ครับ
เป็นปัญหาเนี่ยเขามองในเชิง negative เนี่ย เขาไม่ได้พยายามที่จะ ทำให้คนรักเขาในประเด็นนี้ เขาใช้วิธีที่จะหาเสียงด้วยการใส่ความเกลียดชัง แล้วก็คาดหวังว่าเมื่อเขาตรงไปตรงมาแบบนี้ Republican เยอะพอจะเลือกเขา คือพูดง่ายๆว่าแตกต่างจากคามาลาแฮร์ริสก็คือว่าเวลาคามาลาขึ้นเวทีปราศรัยเนี่ยคามาลาจะนั่งประเมินว่า จะต้องทำอย่างไรเพื่อให้คนอเมริกันส่วนใหญ่ มองว่าเธอเนี่ยมีความเหมาะสมเป็นประธานาธิบดี แล้วก็มีความน่าเลือกคามาลาจะระมัดระวังในการใช้คำพูด เพราะเกรงว่าจะหลุด แล้วก็พูดในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมของประชาชน เพราะฉะนั้นอย่างเช่น ตอนแรกเนี่ยเธอพยายามเอาใจ NGO สิ่งแวดล้อม แล้วเธอก็บอกว่าดิฉันจะไม่อนุญาตให้มีการขุดเจาะน้ำมันเพิ่มด้วยวิธีการ fracking tar sands ขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐในเท็กซัสในอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอเธอจะไปหาเสียงที่เพนซิลเวเนียแล้ว คนที่เพนซิลเวเนียเขาอยากให้มีการแจกใบอนุญาต fracking
อืม
คามาลาก็กลายเป็นว่าเห็นด้วยกับ fracking คือเพื่อคามาลาเขาพร้อมปรับจุดยืนเพื่อเอาตามพื้นที่และพลเมืองซึ่งเขาหาเสียงด้วยทรัมป์เนี่ยมีความพร้อมที่จะเล่นบทเป็นตัวร้ายไปเลย
อืม
โดยที่เขาคงเส้นคงวาในเรื่องที่เขาเป็น อย่างเช่น เขาโกหก เขาบอกว่ามีโกงการเลือกตั้งที่เพนซิลเวเนียกับจอร์เจีย เขายึดมั่นในการโกหกของเขาอย่างเดิม เขาคงเส้นคงวาแม้กระทั่งในเรื่องซึ่งเขาโกหก คือยี่ห้อของทรัมป์ก็คือว่าทั้งดื้อแล้วก็ไม่ยอมปรับจุดยืน ยี่ห้อนี้นะฮะก็คือ anti ชาวฮิสแปนิก immigrant ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้
ถ้าเป็นแบรนด์ที่มันโคตรแข็งแรงเลยนะ
ทั้งที่เสียคะแนนนะมันเป็นแบรนด์ที่แข็งมาก
อา
แต่มันเป็นแบรนด์ที่ดื้อแล้วก็แนวเหยียดเหยียดแบบเหี้ยมๆอ่ะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ขายได้
อืม
กับแบรนด์ที่เปลี่ยนจุดยืนไปได้เรื่อยๆนะฮะแล้วดิฉันไปหาเสียงไประดมทุนกับชาวอินเดียนอเมริกันฉันก็เป็นผู้หญิงอินเดีย ฉันเจอคนผิวดำฉันก็เป็นแอฟริกันอเมริกัน คือนี่คือคามาลาแฮร์ริสเธอเป็นอะไรก็ได้
<chuckles> เพื่อแลกคะแนนเสียง
ใช่ไหมเธอเป็นอะไรก็ได้ แต่ทรัมป์เนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยเขาจะด่าใครจะแซวใครเนี่ยเขาไม่ต้องมานั่งคิดว่าคนมันจะคิดยังไง เพราะว่าเขาคิดอะไรอยู่ในใจเนี่ยเขาพูดออกมาเลย
เฮ้ยมันดูง่ายกว่าไหมแบบนี้
มันง่ายคราวนี้แต่ยิ่งไปกว่านั้นอีก
ครับ
ผมก็ทำแบบนั้นเวลาผมจัดรายการ
ครับ
แต่ผมรู้ว่าในใจผมอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบชั่วร้ายสักเท่าไหร่
ครับมีคนแซวว่าคุณเหมือนทรัมป์
แต่ ไม่แต่ tactic ผมเข้าใจดีไง
ครับ
tactic ในการจัดรายการที่ถ่ายทอดสดมันสมองและหัวใจตนเองเนี่ย
อืม
บังเอิญผมทำได้ เพราะผมรู้เสมอ
ครับ
ว่าในใจผมอะ มันดีหรือมันแย่ขนาดไหน
อา
ผมรู้ว่าในใจผมอ่ะมันไม่มีอะไรที่ชั่วร้ายมากสักเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นให้ผมถ่ายทอดสดจิตใจของผมอ่ะ มันจะไม่มีหลุดออกมาแล้วจู่ๆบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะฆ่าคุณอะไรเงี้ยมันไม่มี
อืม
เพราะในใจผมมันไม่มีอะไรซึ่งชั่วร้ายขนาดนั้น
อืม
แต่ปัญหาแต่สิ่งที่สุดยอดของทรัมป์คืออะไรรู้ไหม
ครับ
ในใจเขาอ่ะ มันมีด้านมืด
อืม
ซึ่งชั่วร้ายที่มีอยู่จริง
ทำไมคุณเชื่อแบบนั้น
ก็เขาพูดเองไงเวลาเขาด่าชาวฮิสแปนิกว่าเป็น rapist เป็น murderer
อืม
แล้วเขาก็ไม่สนเขาก็ปล่อยให้ตรงนั้นหลุดออกมา
มันหลุดเป็นความหลุดหรือความตั้งใจ
แล้ว นั่นแหละมันเหมือนกันเพราะว่าเขาตั้งใจให้มันหลุด แล้วเขากลับเชื่อว่าด้านมืดของเขาเนี่ยแหละ
อา
ขายได้กับ Republican
อา อา
สายโหด
อืม
มันเป็น gamble ซึ่งอันตรายมาก เพราะว่าถ้าเป็นบุชจูเนียร์นะฮะบุชตัวลูก หรือย้อนกลับไปในสมัยของโรนัลด์เรแกนแล้วก็บุชตัวพ่อด้วยเนี่ย Republican ในอดีตเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยด้านมืดด้าน immigration ออกมา
อืม
เขาจะทอดสะพานไปถึงชาวฮิสแปนิกตลอด
ครับ
เพิ่งอพยพมาเดี๋ยวเราจะหาโอกาสให้คุณหางานทำในอนาคตอาจจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้คุณขอสัญชาติได้ การทอดสะพานสร้างมิตรไมตรีกับชาวฮิสแปนิกอเมริกันเนี่ย เป็นสิ่งที่ในอดีต Republican จะทำแล้วก็ไม่ปล่อยให้ด้านมืดโชว์ ด้านมืดคือด้าน nativist คือด้านที่ ไม่ต้อนรับพลเมืองใหม่
ซึ่งมี
ซึ่งมีอยู่แล้ว
แต่ไม่โชว์ออกมา
มีไม่โชว์ออกมา คนอเมริกันก็มีด้าน jingoistic แบบนี้ แต่ทรัมป์ดันปล่อยให้ด้านนั้นโชว์ออกมาทุกรอบ แล้วคนก็อ่านอ่านในแบบที่เห็นทะลุไปแล้วว่า เฮ้ย นี่มันเหยียดชาวฮิสแปนิกอเมริกันที่เพิ่งย้ายถิ่นฐานมาอยู่ใหม่ๆนี่หว่า
เออ
แต่ว่าทรัมป์มัน gamble มันมองว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ย Republican เลือกมัน
อืม
Republican สายโหดอะสายขวาสุดโต่งเนี่ยจะออกมาเลือกมันหมด จะไม่นอนหลับทับสิทธิ์อยู่บ้าน นี่คือ gamble คือนี่คือความเสี่ยง
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณทอดสะพานมิตรไมตรีให้กับ ผู้อพยพเนี่ยคุณก็อาจจะได้คะแนนเพิ่ม
เออ
แต่นี่เขาเล่นหักมุม แล้วเล่นเป็นตัวร้ายแล้วลองว่าจะได้คะแนนหรือเปล่า
อา ครับ
และเผลอๆได้
เราคุยกันนอกรอบว่า
อ่า
ทรัมป์เนี่ยกับผมแซวคุณปลื้มนะว่ามีลีลาและสไตล์คล้ายกันคุณปลื้มบอกว่าผมดูมวยปล้ำ
ครับ อ่า
เออทรัมป์ก็เป็นแบบนั้นคือ
คืองี้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าคุณจะเข้าใจคืออย่างนี้
ผมกำลังถามในรายการว่าคืออะไร
คามา ล่าคือ antithesis
อืม
ของสไตล์แบบ authentic แบบทรัมป์หรือแม้กระทั่งอย่างผม
อืม อืม
สไตล์แบบ authentic เนี่ยโอบามาก็เป็น
ครับ
แต่โอบามาเขาเป็นคนดีไง เวลาเขา authentic อ่ะ คุณสังเกตดูไหมว่ามัน authentic แบบที่เป็นคนดีอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ใช่เสแสร้งนะ
อืมอืม
คนดีที่มีค่านิยมที่ดีงามอ่ะเวลาทำตัวให้มันซื่อตรงต่อจิตใจตนเองแล้วพูดออกมาในปากอ่ะ
อืม
ความดีในใจมันก็ออกมา
อืม
บารักโอบามาเป็นตัวอย่างของนักการเมืองคนดีที่แท้จริง
ครับ
ที่ เหมือนกับทรัมป์พูดจากใจ
อืม แต่แค่คนละด้านกันนะ
เวลา แต่ว่ามันไม่เขาไม่ค่อยมีด้านมืดไงเขาก็อาจจะมีแต่มันไม่ได้เยอะเท่าทรัมป์ เวลาผมบอกว่าโตมากับมวยปล้ำก็คือว่าทรัมป์เนี่ย มีความสนิทสนมกับวินส์แมคแมนมาก
อืม
แล้วก็เขาหยิบวิธีการพูดวิธีการด่าเนี่ย มาจากการพูดการด่าของนักมวยปล้ำ
ครับ มันจะค่อยๆเป็นจังหวะ
เป็นจังหวะ แล้วผมก็ทำแบบนี้ในรายการของผมเหมือนกัน
ครับ
ประเด็นก็คือว่าวิธีการโจมตีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าจิกหัวด่าอย่างเงี้ยนักมวยปล้ำจะทำเก่งทรัมป์ก็ทำเก่ง ผมเคยทำเก่งแต่ผมสุภาพมากขึ้นแล้วแต่ประเด็นก็คือว่าความเป็นนักด่ามืออาชีพตรงนี้มันได้มาจากมวยปล้ำแล้วทรัมป์ได้ตรงนี้มาจากมวยปล้ำแต่ว่า
ครับ
ประเด็นที่เป็นปัญหาของคามาลาแฮร์ริสในเชิงเปรียบเทียบว่าคามาลาแฮร์ริสคือ antithesis ของ authentic character ที่ใช้วิธีการว่า กูคิดอะไรอยู่ กูจะพูดอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเวลาคุณดูนักการเมืองคุณสังเกตนักการเมืองในเมืองไทยดิ นักการเมืองในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ระบบ authentic speaking เพราะว่าทุกคนจะนั่งคิดว่าต้องตอบอย่างไรวะ ให้ทัวร์ไม่ลง ต้องตอบอย่างไรให้ ไม่หมิ่นใคร ต้องตอบอย่างไรให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดี ส่วนใหญ่นักการเมืองเนี่ยที่ไม่ authentic จะใช้วิธีแบบนี้ แล้วขออภัย คนดูเขาเบื่อ
อืม
คนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขาเบื่อ คนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วคนดูเขาอยากเห็น authenticity แล้วนานๆทีพอเขาเห็นเนี่ยเขาเลยเลือก
อืม
มันมีเหตุผลไงทำไมคนอย่างบารักโอบามาหรือโดนัลด์ทรัมป์ดัง เพราะว่าเขาหว่านเสน่ห์ด้วย authenticity ของเขา ชั่วก็ชั่วดีก็ดี เกลียดคนนี้ก็เกลียดชอบคนนี้ก็ชอบ เพราะฉะนั้นถ้า จะเทียบเนี่ยแต่ว่าต้องผมเป็นธรรมกับคามาล่านะ
ครับ
เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วนักการเมืองส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยก็เป็นแนวคามาล่าก็คือว่าก่อนจะพูดอะไรอ่ะ ทีมงานจะต้องเช็คก่อนว่าเฮ้ยเขาอยากได้ยินอะไรวะ
ครับ speech คืออะไรแล้วก็เหมือนจะโอบรับทุกอย่าง
แล้ว
ไว้
อบรับทุกอย่างไว้ก่อน แล้วก็เสร็จแล้วถึงเวลาจะระมัดระวังในการใช้คำพูด ว่าจะไป exclude หรือจะไปแบ่งแยกคนกลุ่มนี้นี้หรือไม่ ซึ่งจริง ๆ แล้วโดยหลักการก็ไม่ผิด
ครับ
นะการเป็นผู้นำเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังในการใช้คำพูด แล้วก็จะคิดๆแล้วก็หลุดออกมาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ไม่ดี แต่ว่าเมื่อคุณเลือกแท็กติกแบบนั้นเนี่ย มันก็จะขาด authenticity
ครับ
เพราะคนที่เขาฟังอยู่เขาก็รู้ว่าอันนี้คุณเตรียมมาหมดที่คุณพูด คุณไม่ได้เขาเรียกว่า shoot from the hip
อืม
หรือเขาเรียกว่า talk off the cuff คือว่า พูดแบบที่หลุดไม่มีสคริปต์อะไรเงี้ย
ซึ่งคนชอบนะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดขายของทรัมป์ซึ่งแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะชนะเสมอไปนะฮะคือมันก็ยังสูสีไง ทั้งหมดนี้ที่เป็นเช่นนี้แต่ผมคิดว่าที่สูสีจริงๆเนี่ยเพราะว่าคามาล่าเนี่ยไม่ได้เคยมีประสบการณ์ในการชนะในระดับ primary เอง
อืม
รอบที่แล้วที่คามาลาลงแข่งกับไบเดนเนี่ย
ครับ
ก็แพ้ขาด ในปี 2020 เนี่ย แพ้ขาดแล้วไบเดนชนะ
ครับ
แล้วไบเดนเนี่ยก็เลือกคามาลาแฮร์ริสมาเป็นรองประธานาธิบดี ไม่ใช่เพราะคามาลาเนี่ยเป็นผู้ซึ่งมาเป็นอันดับที่2อะไรนะฮะคามาลาไม่ได้ popular ระดับนั้น แปลความว่าถ้าคามาลาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี แล้วไม่ได้เป็นตัวแทนเพียงเพราะว่าไบเดนถอนตัว แต่ลงแข่งกับคนอื่นน่ะ ลงแข่งกับแกวินนิวซัมลงแข่งกับมิเชลโอบามาลงแข่งกับจอร์จคลูนี่เนี่ย คามาลาไม่ได้ เธอไม่ได้ popular ขนาดนั้น
ครับ
เปรียบเทียบกับการเมืองไทย เหมือนกับว่ามีพรรคการเมืองซึ่งดังอยู่แล้ว แล้วเอาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่คนไม่ได้นิยม
มาใส่
มาใส่เนี่ยก็มีโอกาสชนะ
อา
นะฮะแต่ถ้าเกิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีฐานเสียงของตนเองอยู่แล้ว แล้วมาลงให้กับพรรคซึ่งประชาชนนิยมอยู่แล้วเนี่ยอย่างนั้นได้ชัวร์
ครับ
ที่คามาลานำทรัมป์แค่1%เนี่ยเป็นเพราะว่าคามาลา ไม่มีcharisma ของตนเอง
อืม
ถ้านี่เป็นมิเชลโอบามา งานนี้นำทรัมป์ ขาดกว่านี้เยอะ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยถ้าคามาลาจะแพ้เนี่ยไม่ใช่เพราะเดโมแครตไม่ใช่เพราะนโยบายด้วย นโยบายทรัมป์หลายเรื่องเนี่ยไม่ได้มีเหตุผลที่ดีไปกว่าของเดมเลย สำหรับผมถ้าแพ้คือตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยแหละ
อืมคือตัวเขาเอง
ตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยแหละ
ครับ
ที่ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือสำหรับประชาชนโดยทั่วไป และประชาชนมองว่า ไม่ authentic
ครับ
ซึ่งก็เดี๋ยวรอดูมันก็เลยสูสีไง
นี่ผมถามท้ายๆจริงๆ
ถ้าเป็นจอห์นเอฟเคนเนดีนะ หรือบารักโอบามา มันจะสูสีไหมเนี่ย
เออ
ไม่สูสีหรอกครับ นโยบายชุดเดียวกันนี่แหละ นโยบายมันก็โอเคทั้งนั้นแหละของเดโมแครตมันไม่ได้นโยบายแย่อะไรไง
เออ
เพราะฉะนั้นตัวบุคคลที่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ครับ
ต้องมีเสน่ห์ ไม่งั้นก็จะเจอเพดาน
ครับผมถามแบบนี้ถ้าการเมืองไทยเนี่ยผมชอบถามให้ฟันธงว่าใครที่จะได้คุณปลื้มสามารถฟันธงได้ไหมในมุมมองส่วนตัว
ก็เอาง่ายๆผมกลับมาที่ประเด็นเดิมก็คือว่าเมื่อโมเมนตัมในการค่อยๆแซงขึ้นมาเรื่อยๆ ในช่วง 3 สัปดาห์สุดท้ายเนี่ย
ครับ
จากตามอยู่ 3%เหลือตามอยู่ประมาณ 0.5%เนี่ยใน national average แล้วใน swing state เนี่ยที่คามาลาถือได้อยู่ชัวร์ๆก็มีมิชิแกน ส่วนมินนิโซตาคามาลาก็จะได้เพราะว่าทิมวอลส์เนี่ยเป็นผู้ว่าการมินนิโซตา แล้วก็จะมีนิวแฮมป์เชอร์ที่คามาลาได้ แต่ว่าถ้าเกิดฟลอริดาโอไฮโอและเพนซิลเวเนีย และจอร์เจีย และเนวาดา และแอริโซนา ไปที่ทรัมป์นะฮะ ผมคิดว่างานนี้ทรัมป์ชนะ Swing State เนี่ยมันชี้ขาดจริง
ครับ
ๆ เพราะว่ามลรัฐที่เหลือเนี่ยมันจะชัดเจนอยู่แล้วว่าจะเป็นน้ำเงินหรือแดง มลรัฐที่เหลือชัดเจนอยู่แล้วว่าเดมหรือ GOP มา เพราะฉะนั้นถ้า Swing State เนี่ยที่เราพูดถึงประมาณ 9 มลรัฐเนี่ย
ครับ
ถ้าทรัมป์ได้ไป 5 หรือ 6 นะฮะ
จบ
ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี แล้วก็ถ้าทรัมป์ได้ Swing State ตั้งแต่ช่วง สายๆหรือกลางวันใน Exit Poll ของ วันที่ 6 เนี่ยพฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยเนี่ย ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองผมคิดว่าเราก็จะได้ชื่อทรัมป์แล้วแต่ว่าถ้าเกิดนับไปแล้วสูสีแล้วก็ไม่เคลียร์ swing state split คราวนี้ก็ลากยาวจนถึงตอนเย็น
ครับครับครบถ้วนวันนี้ขอบพระคุณคุณปลื้มครับ
ขอบคุณมากครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.